ตอนนี้เราจะเป็นแคดดี้ให้น้องนะคะ นี่ถือร่มให้พี่กี่บาท20ได้ป่ะ20เหรียญได้ป่ะ
เดี๋ยวเซ็นเช็คไป 10 ที
ออนน้ำเหรอ
ออน
ตอนนี้หลุม13นะคะ ต้องข้ามแม่น้ำดูสิดูสิ
อุ้ยหงสวยอ่ะ
เฮ้ยหงจริงเหรอ สวัสดีค่ะ พบกับช่องPink Husky Channel นะคะ ตอนนี้พิงอยู่ที่สนามกอล์ฟนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ตีกับสมาคมกอล์ฟไทยที่ชิคาโกนะคะ เดี๋ยวไปติดตามความสนุกกันค่ะ
นี่ก็เป็นผู้ร่วมขบวนการนะคะ 18 หลุมวันนี้ ค่าสนามวันนี้คนละ 65 เหรียญค่ะ
ได้แล้วเราตีสตาร์ตตรงนี้เลยเหรอ พี่ไม่ถนัดยังไม่ถนัดไม้ไอ้นี่เลยนะ ไม้ได้เลยนะ
ไปซ้อม
ไปซ้อมก่อนได้เหรอ
ไปซ้อมได้ นั่นไปนู่นเลย
มาพี่ขับออกมาได้ไหม
อ่ะไปทางเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วไนกี้กูอยู่ไหนวะ
นี่ค่ะ ลูกตีมาอยู่นี่เลย เห็นธงหรือเปล่าธงอยู่นู่นเลยโอ้ไม่ตอนนี้เราหลุมแล้วที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
3ค่ะ
หลุม3แล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะมีชั้นขาวๆติดซ้ายค่ะ
เปล่าค่ะไปผิด
เปล่าค่ะมาผิดตอนนี้ผมที่9หรือ10นะคะอ๋อ10นี่ไงป้ายอากาศร้อนมากวิ่งเก็บลูกกันน่าดู
ไปนี่ไหมเหรอ อ๋อนี่หนึ่ง
อันนี้มันหนึ่งนี่
อ๋อเข้าขับเขาไง
อะไรครับเอา
นี่ไง
อาจจะวนเข้าไม่มีใครเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ไม่มีละชั่วโมง
เอาเยี่ยมมากเลยเข้าก่อนไม่ได้เหรอ
พี่
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะขอเข้าห้องน้ำก่อน
เข้า
ขอเข้าห้องน้ำก่อนพักก่อน ตอนนี้พักเบรก
ตอนนี้ก็มาที่ หลุม10แล้วนะคะ เดี๋ยว ต้องพูดเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ
ทำไมไม่นั่งกับโอซา
อืม
อ๋อต้องผัดกันเหรอ ผัดกันคนละสี่หลุมเหรอ ผัดกันนั่งคนละสี่หลุมเหรอ ออนน้ำเหรอ
ตอนนี้หลุม13นะคะ ต้อง ข้ามแม่น้ำดูสิดูสิ
อุ้ยหงสวยอ่ะ
นี่ของจริงเหรอ
จริงหงดินั่นน่ะหง
อ๋อ
หงนะไม่ใช่ห่านหงดินั่นน่ะ
หงสองตัวเนาะ
เพราะว่าคอมันเป็นละหงเลยอ่ะเออถ้าห่านมันจะเป็นแบบ
หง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  ไปตีไปตรงนู้นเลยเหรอ ดูสิ มีร่มด้วย แล้วใครจะถือให้อะไม่มีแคดดี้นะ เธอจ้างฉันมาจะเอา5 บาท
5 บาท 5 บาท
เออ5 บาท
ให้น้องเช็ดไม้เท่าไหร่นะ เออ
เฮีย
แล้วตั้มจ่ายพี่จ่าย เนี่ยเมียให้มา10 บาทจ่ายอะไร
เอาดีๆเอาดีๆถือให้พี่คิด5 บาทจริง5 เหรียญจริง150ตอนนี้เราจะเป็นแคดดี้ให้น้องนะคะ นี่ถือร่มให้คิดกี่บาท20ได้ป่ะ20 เหรียญได้ป่ะ
เดี๋ยวเซ็นเช็คไป
ไม่หมายถึงว่า
ไม่มีเงินนะ
หมายถึงว่าพี่ยุ้ยจ่ายอะนะ
ป๋ามากดูดิร่มโอ้โหมีร่มด้วย
จะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเซ็นเช็คไป
โอ้โห
แต่ใส่เงินเข้าไปก่อนนะ ก่อนเธอจะเอาอะจะเอาเท่าไหร่ก็ใส่เงินเข้าไปก่อน
ไม่เราต้องทำยังไงเราต้องถือระยะห่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยสบายเลย
ตอแหลมากเลย
นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอสนุกๆนะคะ สกอร์ที่ได้วันนี้ของพิงอยู่ที่ 136 ค่ะ แล้วก็กลับบ้านไปได้แผลไหม้ที่แผ่นหลังนะคะ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ